ห้า อาหารฟอสฟอรัสต่ำที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะเลือกทานได้นะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ สามบี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือพวกเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่วุ้นเส้นสามารถเลือกทานได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือขนมปังแผ่นสีขาวค่ะ สามารถเลือกทานได้นะคะ ขนมปังหนึ่งแผ่นจะต้องแลกเปลี่ยนกับข้าวสวยหนึ่งทัพพีนะคะ เพราะว่าขนมปังหนึ่งแผ่นให้โปรตีนสองกรัมเทียบเท่ากับข้าวสวยหนึ่งทัพพีเลยนะคะ อย่างที่สามค่ะ น้ำเต้าหู้คั้นสดที่ไม่ผสมนมผงไม่ผสมพวกใส่เครื่องพวกถั่วธัญพืชงาต่างๆเข้าไปนะคะ และอย่างที่สี่ค่ะ นั่นก็คือข้าวขาวค่ะ สามารถเลือกทานได้นะคะ อย่างที่ห้าชาชงสดหรือว่าน้ำขิงค่ะ ผู้ป่วยโรคไตในระยะ สามบี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ควรเลือกทานอาหารฟอสฟอรัสต่ำเพื่อที่จะดูแลควบคุมค่าฟอสฟอรัสให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งค่าฟอสฟอรัสที่เป็นปกติก็คือควรจะอยู่ในช่วง สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า นะคะ ถ้าฟอสฟอรัสสูงก็จะมีผิวแห้งคันกระดูกเปราะบางได้ง่ายนะคะ กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ